สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะป้าโอ้ทมีภาพสวนน้อยหน้าบ้านของป้าโอ้ทที่เต็มไปด้วยดอกไม้ในฤดูร้อนนะคะสวนน้อยๆของป้าโอ้ทเนี่ยก็มีอยู่เท่านี้แหละที่ทำให้ป้าโอ้ทรู้สึกภาคภูมิใจแล้วก็สดชื่นทุกครั้งที่เห็นดอกไม้บานนะคะ จะได้เห็นดอกไม้แล้วก็ความเขียว อย่างที่ในวิดีโอนี้นี่เฉพาะในฤดูร้อนเท่านั้นนะคะ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยก็จะดูเหมือนป่ารกๆแห้งๆน้อยๆแห่งหนึ่งนะคะโบราเห็นทีไรก็ภูมิใจภูมิใจเพราะทำด้วยแรงของตัวเองและมือของตัวเอง แล้วนี่คืออะไร มันคือแกงมะเขือใส่เต้าหู้แบบมั่วๆของโบ๊ทเองนะคะโบ๊ทใส่น้ำแล้วก็พริกแกงแดงนะคะ พร้อมกับไข่ต้มนะคะ กินง่ายอยู่ง่ายจ้า เลี้ยงง่ายนะคะ เลี้ยงง่ายมากเลยป้าโอ๊ตเนี่ย เอาละค่ะ ขอบคุณมากเลยที่มาดู ขอให้มีความสุขนะจ๊ะทุกคนไปละ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ รักนะจุ๊บจุ๊บ